โดนัลด์ทรัมป์กำลังจะกลับมาค่ะ รัฐบาลของเขาจะเข้าสาบานตนรับตำแหน่งในเดือนมกราคมปี 2025 แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น ณ ปัจจุบันนี้ การเลือกตั้งของสหรัฐส่งแรงสั่นสะเทือนไปอีกฟากฝั่งของโลกใบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามยูเครน ซึ่งทรัมป์ให้คำมั่นว่าเขาจะยุติสงครามยูเครนภายใน 24 ชั่วโมงหลังเข้ามารับตำแหน่ง
Наша праця прикольна саме, що ми захищаємо свою батьківщину, свою сім'ю, в першу чергу свою сім'ю, своїх дітей, близьких. Ну, тоді батьківщину, я думаю, це буде так правильно. Тому що батьківщина — це є мій дім, моя сім'я. От ми це маємо як настоящі мужчини це робити. Це наш обов'язок, конституційний обов'язок.
Одні сосиски якісь, що це за?
ในห้องพักเล็กๆที่ไม่สามารถเปิดเผยสถานที่ได้ เหล่าทหารยูเครนกำลังนั่งรับประทานอาหารค่ำกัน ท่ามกลางไฟที่เปิดสลัวอยู่เพียงเล็กน้อย พวกเขาคือทหารแนวหน้าในแนวรบด้านตะวันออกของยูเครน ซึ่งห้ำหั่นกันกับรัสเซียมายาวนานเกือบ 3 ปี 24 กุมภาพันธ์ 2022 รัสเซียส่งทหารบุกยูเครน เป้าหมายคือภูมิภาคดอนบัส ตั้งอยู่ทางตะวันออกของยูเครน ประกอบไปด้วยหลักๆ 2 แคว้น โดเนสและลูฮันส์ นับตั้งแต่ปี 2014 ที่รัสเซียผนวกแคว้นไครเมียเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ที่ดอนบัสก็มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนที่นิยมรัสเซียมาโดยตลอด ด้วยความที่มีพรมแดนติดกับรัสเซีย คนในดอนบัสพูดภาษารัสเซีย และนี่คือจุดที่สงครามหนักหน่วงที่สุดในช่วงเกือบ 3 ปีที่ผ่านมา ยูเครนผ่านความยากลำบากมาได้ด้วยพันธมิตร และสหรัฐคือพันธมิตรรายสำคัญที่มอบทั้งความช่วยเหลือ มอบอาวุธยุทโธปกรณ์ และบุคลากรเพื่อฝึกอบรมให้ สหรัฐมอบความช่วยเหลือทางทหารให้ยูเครนมากกว่า 64,100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 และถ้าหากย้อนกลับไปตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานแคว้นไครเมีย สหรัฐมอบความช่วยเหลือไปแล้ว 66,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยซ้ำ ส่วนอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ส่งไปให้รวมถึงจากพันธมิตร ก็มีทั้ง ระบบยิงขีปนาวุธ MLRS 10 เครื่อง ระบบยิงปืนใหญ่ระยะไกล 178 เครื่อง กระสุนปืนใหญ่ระยะไกลเกือบ 100,000 ลูก อาวุธต่อต้านรถถัง และรถถังจำนวน 359 คัน ขีปนาวุธป้องกันอากาศระยะใกล้ 8,214 ลูก แต่ความช่วยเหลือเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆในระยะหลัง โดยเฉพาะความช่วยเหลือจากสหรัฐ เพราะแม้กระทั่งในสภาคองเกรสเอง ก็เริ่มมีการคัดค้านงบประมาณความช่วยเหลือที่ส่งไปให้ยูเครน ทรัมป์เคยโจมตีพรรคเดโมแครตซึ่งเป็นพรรคคู่แข่งและเป็นพรรครัฐบาลปัจจุบัน ว่าพวกเขาสนับสนุนเงินและอาวุธให้กับสงครามที่ไม่ได้เป็นประโยชน์อันใดต่อสหรัฐ ดังนั้นการที่โดนัลด์ทรัมป์จะยุติสงครามให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมง จึงเป็นการมองผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นหลักค่ะ แต่วิธีการจะเป็นอย่างไรนั้นเป็นคำถามสำคัญนะคะ ในเมื่อทางรัสเซียและยูเครนย่อมจะไม่ยอมเงื่อนไขที่ไม่เป็นผลดีต่อตัวเอง สันนิษฐานแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือสหรัฐอาจจะไปจับมือกับรัสเซียโน้มน้าวให้ยูเครนยอมเสียดินแดนค่ะ
С господином Трампом
หากเราไปจับสัญญาณท่าทีของปูติน
не припомню. Сейчас очень острая
ดูเหมือนว่าเขาจะยินดีที่ทรัมป์ชนะ
фаза
ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้ว ปูตินเคยบอ
предвыборной борьбы в Соединенных Штатах.
กว่า เขายินดี ที่ทรัมป์จะยุติสงครามในยูเครน
И я предлагаю по-серьезному
ถ้าหากสหรัฐเปิดกว้างปรับความสัมพันธ์ให้เป็นปกติกับรัสเซีย
к заявлениям подобного рода не относиться. Дефицит
รัฐบาลรัสเซียก็ยินดี
в важнейших областях. Но вот то, о чем говорил господин Трамп вот совсем недавно, и то, что я слышал, он говорил о стремлении сделать все для того, чтобы закончить конфликт на Украине. Мне кажется, что он говорит это искренне, и заявления подобного рода, от кого бы они ни исходили, мы, конечно, приветствуем.
ปูตินบอกว่าการติดต่อพูดคุยกับทรัมป์มีขึ้นมานานกว่า 1 ปีแล้ว และทรัมป์พูดถึงความเป็นไปได้ที่จะยุติความขัดแย้งในยูเครน แน่นอนรัสเซียยินดีรับแถลงการณ์ในลักษณะนี้ ไม่ว่าใครก็ตามจะเป็นคนสร้างมันขึ้นมา และรัฐบาลรัสเซียพร้อมที่จะพิจารณาทุกทางเลือกเพื่อยุติสงครามในยูเครน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แต่พื้นฐานความเป็นจริงของปูตินและโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครนอาจแตกต่างกัน ต่างฝ่ายต่างมีเงื่อนไขในการยุติสงครามที่ต่างกัน และเงื่อนไขที่ทรัมป์กับปูตินตกลงกันได้ ก็อาจจะไม่ใช่เงื่อนไขที่ยูเครนสามารถยอมรับได้ ค่ะ
คนที่ปวดหัวมากที่สุดคนหนึ่งถ้าทรัมป์ชนะก็คือเซเลนสกี้ ยูเครนตอนนี้คงเหงื่อตกแล้ว
ยูเครน ค่ะ
เพราะว่าทรัมป์บอกว่า 24 ชั่วโมงเดี๋ยวผมหยุดซึ่งไม่น่าจะจริงแต่ว่าการลดความช่วยเหลือนี่เกิดขึ้นแน่การดึงเงินกลับเป็นแสนล้านการผลักให้ยูเครนไปเจรจากับปูตินซึ่งทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวผมช่วย
แน่นอน
แล้วสูตรว่าจะแบ่งพื้นที่ที่รัสเซียยึดยังไงออกมาแล้ว โดยทางฝ่ายทรัมป์
ค่ะคำนวณมาให้แล้วเรียบร้อย
นะครับ คำนวณมาให้เสร็จ
ค่ะ
วางว่าคุณจะเอาคืนได้เท่าไหร่ปูตินจะสถาปนาเป็นพื้นที่กันชนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมช่วยเจรจาอันเนี้ย ผมว่าทางยูเครนก็คง
ไม่พอใจ
ไม่ใช่ไม่พอใจมัน
ค่ะ
ความรู้สึก ว่าจะต้องเสียดินแดนถ้าทรัมป์มา
БРИКС можно работать.
ปูตินเสนอเงื่อนไขหลายข้อเพื่อจะยุติสงคราม
Они почувствовали, что наша
แต่มี2 ข้อที่น่าสนใจ
зависит от Соединенных Штатов.
คือ 1. สงครามจะ ยุติก็ต่อเมื่อยูเครนล้มเลิกความพยายามเข้าเป็นสมาชิกนาโต
Если Соединенные Штаты
การเข้ามามีบทบาทมากขึ้นของนาโตในยุโรปสร้างความไม่สบายใจและไม่พอใจให้กับรัสเซียมาโดยตลอด เพราะปูตินอยากให้ยูเครนเป็นรัฐกันชนมากกว่าจะไปเป็นสมาชิกนาโต และ 2. ถอนทหารทั้งหมดออกจากดินแดนทั้ง 4 ภูมิภาคที่รัสเซียยึดครอง ประกาศความเป็นเจ้าของ เจดี แวนซ์ว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐเคยให้สัมภาษณ์ถึงแผนการยุติสงครามยูเครนและรัสเซีย โดยเริ่มแรก ทรัมป์จะเริ่มเจรจากับรัฐบาลรัสเซีย ยูเครน และยุโรป ซึ่งถือเป็นพันธมิตรสำคัญของยูเครน แล้วจะเริ่มลากเขตแดนสร้างแนวกันชนที่เรียกว่าเขตปลอดทหารขึ้นมา แม้ว่าว่าที่รองประธานาธิบดีสหรัฐไม่ได้ระบุตำแหน่งที่แน่ชัดของเขตปลอดทหาร แต่ก็ย้ำว่ามันอาจจะต้องเป็นป้อมปราการที่เข้มแข็ง เพื่อไม่ให้รัสเซียบุกเข้ามาอีก เมื่อยูเครนคงไว้ซึ่งอธิปไตย และรัสเซียก็จะได้รับการการันตีว่ายูเครนจะเป็นกลางไม่เข้าร่วมนาโต แต่แน่นอนว่าการเสียดินแดนเป็นเรื่องที่ยูเครนยอมไม่ได้นะคะ และการเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ก็เป็นความหวังของยูเครนค่ะ เนื่องจากว่าในมาตรา 5 ของสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ ระบุเอาไว้ว่าการโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งที่เป็นสมาชิกของนาโต้เท่ากับโจมตีชาติสมาชิกนาโต้ทั้งหมดนะคะ นี่จึงเป็นความหวังของยูเครนที่จะป้องกันไม่ให้รัสเซียเข้ามารุกรานได้อีกค่ะ
Leaders, thank you for invitation. And I'm glad for this opportunity to meet and work together.
เซเลนสกี้นำเสนอแผนการยุติสงครามของยูเครนในชื่อ Victory Plan หรือแผนแห่งชัยชนะ เงื่อนไขหลักก็มี 2 ข้อ คือ 1. ให้ยูเครนเข้าเป็นสมาชิกนาโต และ 2. ขอความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มขึ้น โดยเขาบอกว่าถ้าหากทำเช่นนี้ สงครามยูเครนจะจบลงภายในสิ้นปี 2025 คำถามสำคัญก็คือ
One can buy It doesn't work that
เมื่อเซเลนสกี้พยายามขายแผนแห่งชัยชนะ
way. Should Europe seek the favor of
ทรัมป์ผู้นำคน
We've achieved the most incredible
ใหม่ของสหรัฐจะซื้อหรือไม่
political thing. Look what happened. Is this crazy?
Yesterday I spoke with President Trump, as many of you did, and it was productive conversation, good conversation. Of course, we cannot yet know what his actions will be, but we do hope that America will become stronger. And this is the kind of America that Europe needs. And a strong Europe is what America needs, to my mind. This is the connection between allies that must be valued and cannot be lost.
ยูเครนทราบดีว่าพวกเขาเสียหายหนักเพียงใด และการจะผ่านไปจนถึงปี 2025 สำหรับบางคนยังเป็นเรื่องยาก นี่คือหน้าหนาวปีที่ 3 แล้วที่ชาวยูเครนเจอกับสงคราม ในบางเมืองที่แคว้นโดเนส พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านที่เรียกว่าบ้านก็คงไม่เต็มปากนัก เพราะสภาพเสียหายหนัก ทุกที่เต็มไปด้วยร่องรอยของสงคราม มาระยะหลังรัสเซียเพิ่มการโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธ พุ่งเป้าไปที่โรงไฟฟ้า เมื่อไม่มีไฟฟ้าก็ไม่มีแหล่งพลังงานทำความร้อนในหน้าหนาว
То ли буде Може воно трохи
โอเลนา เดอซานิโนวา ชาวบ้านในเมืองเชฟเชนโก พาเราไปดูบ้านของเธอ สภาพที่เสียหายหนัก แม้กระทั่งเธอเองก็ยังมองไม่ออกว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อย่างไร
Вы пойдемте посмотрите, там стены даже в комнате пообваливались полностью. Крыша, вот шифера нету на крыше. В подъезде там он тоже, мы уже, вот это вот уже 3 раза забивали окна вот эти вот в подъезде, и оно все равно выбивает и выбивает.
โอเลนายังเล่าว่าในหน้าหนาวนี้ เธอจะใช้เตาแค่เพียงอันเดียวทำความร้อน แต่มันก็เพียงพอ เพราะบ้านทั้งหลังถูกซีลเอาไว้อย่างแน่นหนา โดยเฉพาะหน้าต่าง ประตู เพื่อไม่ให้มีอะไรปลิวไปปลิวมา การหาอะไรมาซีลประตูหน้าต่างเอาไว้เป็นเรื่องปกติของชาวยูเครนไปเสียแล้ว ในขณะที่การไปอาศัยอยู่ในชั้นใต้ดินของอาคาร ก็ดูจะปลอดภัยกว่าอยู่บนที่สูง วิกเตอร์ คริปโกวัย 71 ปีเล่าว่า ชั้นใต้ดินนั้นปลอดภัย และมีอุปกรณ์ครบทุกอย่าง มีแม้แต่ผ้าม่าน ส่วนเตา เครื่องทำความร้อน พัดลม ก็สามารถใช้งานได้จากเครื่องปั่นไฟ แต่ถ้าหากในสถานการณ์ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ พวกเขาก็จะไปหาไม้มาเป็นเชื้อเพลิงแทน
Если выключить электричество, будем дровами топить. Полезем на пятый этаж, растопим печку. У нас печка на пятом этаже. Хорошо натопишь, красота. Сколько надо, столько натопишь, хоть 30.
และนี่คือวิธีที่พวกเขาจะผ่านหน้าหนาวที่มีสงครามไปอีก1ปี 24 กุมภาพันธ์ 2025 อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสงครามยูเครนกำลังจะเดินทางเข้าสู่ปีที่ 3 แต่มาตอนนี้สงครามยูเครนกำลังเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อสหรัฐ นาโต้คือพันธมิตรหลักของยูเครน รัสเซียก็มีพันธมิตรเก่าแก่อย่างเกาหลีเหนือ
박수를 터쳐 올렸습니다.
ย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคม สหรัฐเปิดหลักฐานว่าไปพบทหารเกาหลีเหนืออยู่ในรัสเซีย โดยสหรัฐประเมินว่าน่าจะมีทหารเกาหลีเหนืออย่างน้อย 3,000 นาย เดินทางด้วยเรือไปยังเมืองวลาดิวอสต็อก ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของรัสเซีย ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนตุลาคม หลังจากนั้นทหารกลุ่มดังกล่าวก็ถูกพาตัวไปยังฐานทัพหรือเขตทหารอีกหลายแห่งซึ่งคาดว่าอาจจะไปเข้ารับการฝึกอบรม ในช่วงแรกทั้งเกาหลีเหนือและรัสเซียปฏิเสธเรื่องนี้ แต่แล้วหลักฐานต่างๆก็เด่นชัดขึ้นเรื่อยๆ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียและคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือ แลกเปลี่ยนสัตยาบันในสนธิสัญญาด้านการทหารร่วมกับรัสเซียและเกาหลีเหนือ และเริ่มมีผลบังคับใช้หลังจากทั้งสองฝ่ายลงนามกันไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาที่กรุงเปียงยางเมืองหลวงของเกาหลีเหนือ
김정은 동지.
สื่อของทางการเกาหลีเหนือออกมารายงานข่าวถึงสนธิสัญญาดังกล่าว ซึ่งรายละเอียดระบุเอาไว้ถึงการให้คำมั่นของทั้งสองประเทศ ที่จะให้ความช่วยเหลือทางการทหารในกรณีที่รัสเซียหรือเกาหลีเหนือถูกโจมตี หมายความว่าถ้าหากเกาหลีเหนือถูกโจมตี รัสเซียจะยื่นมือเข้ามาช่วย ในทางกลับกัน ถ้าหากรัสเซียถูกจู่โจม เกาหลีเหนือก็จะไม่รอช้า ข้อตกลงตัวนี้มีลักษณะคล้ายกับมาตรา 5 ของสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือ หรือนาโตที่ยูเครนอยากจะเข้าร่วม เกาหลีเหนือรายงานข่าวนี้ออกมา คล้ายต้องการตอบข้อครหาเรื่องการส่งทหารไปยังรัสเซีย เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมาสหรัฐยืนยันว่า มีทหารเกาหลีเหนือมากถึง 10,000 นาย ถูกส่งไปยังภูมิภาคเคิร์ส พรมแดนทางตะวันตกของรัสเซียซึ่งอยู่ติดกับยูเครน และมีความเป็นไปได้ว่าทหารเกาหลีเหนืออาจจะถูกส่งไปร่วมรบกับกองกำลังยูเครน เมื่อสงครามยูเครนดูอันตรายมากยิ่งขึ้น เพราะมีทหารเกาหลีเหนือเข้ามาเอี่ยว ชาวยูเครนก็รู้สึกว่า ทรัมป์อาจจะกำลังทำให้สถานการณ์แย่ลงจริงๆ
Тобто, коротше, звичайно, Трамп підтримує тісні зв'язки з рашистським хуйлом Путіним. Вот, і він в разі, якщо він прийде до влади, звичайно, коротше, він, будемо так говорити, здійснить ті плани, які були ще прийняті в 2014 році. Тобто поділ України по Дніпру, коротше, ця сторона відходить, коротше, рашистам. Вот, і, ну, я маю в виду те, що було задумано ще в 2014 році. І за чого почалася ця вся війна, почалося це все.
Моя думка така, що ніхто не знає. Цього ніхто не може знати, тому що риторика і взагалі політика, як ви знаєте, вона дуже сильно змінюється. Риторика Трампа теж дуже сильно змінюється з кожною хвилиною. Тобто він за день міняв свою риторику по 3-4 рази. Тому, ну, як ви бачите, що може бути все, що завгодно, я вважаю.
ทรัมป์จะยุติสงครามยูเครนภายใน 24 ชั่วโมงได้อย่างไร สมมติฐานแรกก็คือทางสหรัฐจับมือกับรัสเซียในการโน้มน้าวให้ยูเครนยอมเสียดินแดน แต่สมมติฐานที่ 2 ค่ะ ที่ทางผู้เชี่ยวชาญกลุ่มหนึ่งเขาตั้งเอาไว้ ก็คือเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เข้าทางรัสเซียขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าสหรัฐแพ้ ขณะเดียวกันปูตินจะเชื่อใจโดนัลด์ทรัมป์ได้ขนาดไหน ในเมื่อประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสอนให้รู้ว่ารัสเซียกับสหรัฐไม่ใช่เพื่อนกันค่ะ แม้ทรัมป์จะวิพากษ์วิจารณ์การสนับสนุนยูเครนของรัฐบาลภายใต้การนำของโจไบเดนมาตลอด แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองของยูเครนก็เชื่อว่า ทรัมป์จะพยายามผลักดันให้เกิดการเจรจาเร็วที่สุดเพื่อยุติสงครามยูเครน แต่เขาก็ไม่เชื่อว่าทรัมป์จะยึดเอาเงื่อนไขของรัสเซียมาเหนือทุกอย่าง
Є певні ризики, пов'язані з Трампом, і це ризики пов'язані з двома обставинами. Перше, Трамп буде ініціювати переговори про завершення війни, він хоче швидкого результату і може виникнути ризик того, що будуть певні поступки в бік Росії. Я не думаю, що Трамп піде на мир тільки на умовах Росії, тому що це виглядало б як поразка США. І думаю, що радники Трампа і навіть він сам це розуміють.
Рішучі дії. Ну, на жаль, так не сталося.
แล้วรัสเซียเองเชื่อใจทรัมป์ขนาดไหน นักวิเคราะห์การเมืองชาวรัสเซีย ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในประเด็นอเมริกาบอกว่า เรื่องนี้ไม่ง่าย แม้ว่ารัสเซียจะดูยินดีที่ทรัมป์ชนะเลือกตั้ง แต่การเจรจาก็คงยากลำบากไม่น้อย เพราะถึงอย่างไร ทรัมป์ก็ไม่ใช่เพื่อนของรัสเซีย
А после push.
ในขณะที่ทรัมป์เตรียมเคลื่อนไหว รัสเซียพร้อมเจรจา ยูเครนพยายามวิ่งเต้นหาแรงสนับสนุน ห่างไปที่เมืองครามาทอสค่ะ เมืองเล็กๆในภูมิภาคดอนบัสทางตะวันออกของยูเครน เหล่าทหารแนวหน้าที่นั่นยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะ ว่าการเลือกตั้งสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อพวกเขามากน้อยขนาดไหน ในเมื่อสิ่งเดียวที่พวกเขารู้ค่ะ ก็คือต้องรบเพื่อชนะ
Говоря, я навіть не знаю, я за політикою не сильно слідкую, але я думаю, що Трамп трошки гірше буде в нашу сторону.
Чому?
Ну, прийдеться віддавати територію, він буде нас уговарювати віддавати територію.
นี่คือเมืองครามาทอสในแคว้นโดเนสภูมิภาคดอนบัส ทางตะวันออกของยูเครน ก่อนปี 2020 ที่นี่เคยเป็นเมืองสำคัญ เป็นศูนย์กลางด้านวิศวะเครื่องยนต์ และอุตสาหกรรมของยูเครน ผ่านมาจนถึงขณะนี้ ครามาทอสมีประชากรอยู่ราว 100,000 กว่าคน ตามท้องถนนหนทางเงียบเหงา จัตุรัสกลางเมืองแทบร้างผู้คน เพราะนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มบุกยูเครน ที่นี่ถูกรัสเซียยิงระเบิดเข้าใส่หลายต่อหลายครั้ง เกือบ 3 ปีแล้วที่ประชาชนต้องดิ้นรนในการใช้ชีวิต และทหารต้องสู้รบกับกองกำลังรัสเซีย หลายคนไม่ได้ติดตามข่าว ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าสหรัฐอเมริกากำลังจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลสำหรับคนแนวหน้าในสมรภูมิรบยูเครน บางกลุ่มก็มองว่าไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือแฮร์ริส มันก็ไม่สำคัญกับพวกเขาอยู่ดี
Хто буде президентом, особисто не має значення. Якби надавали допомогу, яку надають, та вірили в нашу перемогу.
Да, я думаю, будет все так же. Поставок мало будет.